สวัสดีครับ บ่าวส่ำน้อยหมอยงอกมาอีกเทื่อหนึ่งแล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเปิบพิสดารนะครับ ที่หวานๆ กรอบๆ ขมๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ นะครับผม มื้อนี้กะบ่าวส่ำน้อยกะมีเมนูจุปลานิล จุปลานิลครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งนะครับ อันนี้คือแจ่ว แจ่วส้มครับ แจ่วส้ม แจ่วส้ม อันนี้คือสูตรเด็ดเลย แจ่วขี้ปลานิล ขี้ปลานิลนะครับ เอาไปอูเฮ็ดแจ่ว มีผักนานาพันธุ์นะครับ หลายอย่างเบิ่งเอานะครับ ที่สำคัญแอนแอนนะครับ ฮังมดแดง พู้นนี่ฮังบักใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ หลายฮังนะครับ พู้นครับ พู้นครับ โอ้โห มื้อนี้นะครับ รับรองว่าบ่าวส่ำน้อยนะครับ สิมาสู้รบปรบมือกับมดแดงจั่งใด เชิญรับชม รับชิม รับฟังได้ครับ มา คำแรก คำแรกแหกหมาน เปิดผ้าม่านกั้งก่อนเนาะ โอ้ย น้องอีพ่ออีแม่เอ้ย เอ้ย อันนี้หนังมัน อันนี้หนัง ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน นี่หนัง หนัง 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 แต่ส่วนที่เฮาได้กินคืนนี้ครับ คำแรกแหกหมานเลย นี่ ใส่สองตอนโอโอเลยนะครับ สามตอน สามตอนนะครับ คำแรก แต่สูตรมันนะครับ สูตรมัน เอาฮังใดดี ฮังนี่เนาะ ฮังนี่เนาะ โอ้ เอา อยู่ไสล่ะ ไสล่ะ เอ๊ะ เฮ้ย พี่ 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 เอา พี่ พี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ เอา เอา เอาเข้าไป เอา มาแล้วพี่ พี่ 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 มาแล้วคำแรกนะครับ จิ้มแจ่วก่อน หวานส้มเปรี้ยว ผมได้ใจเลย ยอด กินข้าวเข้าไป สุดยอดอีหลี ต่อ มา คำต่อไป ห้างเก่านี่ละ มันสูมือดี เอา เอาไว้ เอามา มา งานเขาเลย คุณน่ะ มาจำแจ้วบันจำแจ้ว คืนละมุน ป้าดหัว เอาไปขึ้นมาเส้นเนี่ย เอาไม่ยังเนี่ย อ๋อ หมดตัวนี้นะเอากินไป กินใจมันดอก จำแจ่วขม ใส่มันอีก ห้างสอง อ๋อ ห้างสองมันมี เอา โอ้มมาอยู่มือเบิดแล้วบัดเด้ บ่บอกเนาะ พี่มันอยู่พี่เบิดแล้ว อย่าเข้าตาเลย ฮะมันอยู่มือเบิดแล้ว มากัดตัวนี้ไหมหางเอ้ย มาบอก สุดยอด พูด อะไร คำ ยาวไปเลยเนาะ นี่แหละ มีพี่ มา อันนี้สดๆนี่มันหวานอีหลีเลย ใจสุดหรอก มดนั่น นักกระเดียม เหมือนห้างไหมเนาะ เอาสองตอนเลย หยอกห้างไหมห้างไหมมามามา เปิด ขอเปิดเข้าประตูบ้านเนี่ยอู้อลังการเลยวะคุณน่ะ แม่ง อ่ะ โอ้โอ้ สุดยอด ไป ผักกระแซบ เข้ามาครับ วะ มันออกมาแล้ว เดี๋ยวคำต่อไป คำต่อไปเนี่ย จะโชว์เล่นกับมดแดงให้เบิ่ง กัดค่อยกู สองตอน เบิ่ง เบิ่ง มา มันออกมาจากบ้านมันย่าน เข้าไปเห็นอย่างมัน เอา เอา เอาสู้กันมึงด้วยเอาสู้มึงด้วย เอามา โอ้โห มันก็ดีแสบเนาะ มันก็อยากกินก้อยปลาน้ำ บาวสมัยหมอยหงอคือกันละ ปล่อยมันกัดมันกันเอาใครมันอยากได้นี่ นี่แหละคือความ สุดยอดของการกินนะครับ เอาอีก โอเคมาบ้านนี่สู้กันเฮา ปืดเอา เอา เอามา กัดเข้ามากัดมา กัด มากัด กัดมา พุ่นพุ่น พุ่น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 เบิ้งบานนี่ เอามึงเด้อ ฟินมาก สดๆครับ ปลาหน่อยมองว่ามักครับมัก ยังว่ามันกัด คุณ ฮะ ตอนโออีก ของตอนร่วมเลยมันตอนหน่อยมากผลมัน โอ้ยหอยไหมเบิ้งบานเนี่ย เอา มา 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 เขาคือว่ากัดเจ็บถึงมดแดงมัน แมนบ่ล่ะคือ พักในขั้นนี่หรือยังไง โอ้สุบายสมัยแต่บ่น่ามาบานเนี่ยมา มา เดี๋ยว พา หมดเพิ่นไปหาอาบน้ำอาบท่ากันเด้อ เอาสำเนียงหลักพ่อของป่าของข้อ สวัสดีครับ
พอดี แบตเบิด 12 นาที
เสียงไหนมึง คลิปนี่ละมึงโหลด